สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับอยู่กับช่อง คนต้นเรื่องนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของวัดปริวาสราชสงครามที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลานี้นะครับวันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นเป็นที่สุดในกรุงเทพมหานคร ไปดูกันว่าด้านในจะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างครับ ประวัติโดยย่อของวัดปริวาสราชสงครามเดิมชื่อวัดปริวาสนะครับสันนิษฐานว่า เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ กรุงศรีอยุธยาตอนปลายและก็ ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ในช่วงรัชกาลที่2ที่3โดยพญาเพชรพิชัย และพญาราชสงครามได้ทำการบูรณะปรับปรุงวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่นะครับส่วนพระอุโบสถและวิหารได้มีการ สร้างขึ้นมาใหม่เนื่องจากมีความทรุดโทรมเพราะว่าวัดปริวาสราชสงครามนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเจดีย์คู่นะครับอยู่ทั้งด้านซ้ายด้านขวาของประตูทางเข้าเป็นงานศิลปะแบบจีนด้วยและก็ศิลปะแบบไทยด้วยครับ เริ่มสร้างมาได้ไม่กี่ปียังไม่ทันแล้วเสร็จเลยครับ
เดี๋ยวผมพา เดินชมด้านในนะครับ มีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ กำลังถ่ายรูปกันเลยครับ ก็ยังคงงดงามเหมือนเช่นเคยเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนทางด้านซ้ายมือนี้เป็นพระอุโบสถนะครับด้านในประดิษฐาน หลวงพ่อสุโขทัย ส่วนทางด้านขวา เป็นวิหารนะครับที่สร้าง มา หลังพระอุโบสถครับ ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อเพชรครับ เดี๋ยวชม รอบๆนะครับชมบรรยากาศรอบๆก่อน ที่นี่ก็เป็นงานศิลปะร่วมสมัยนะครับ กุศโลบายก็คือ ชวนเด็กๆเข้าวัดเราเห็นว่า มีเหล่าบรรดาตัวการ์ตูน ลายล้อม ฐานของพระอุโบสถเลยนะครับ นี่ก็คือซูเปอร์แมนที่กำลัง โด่งดังอยู่ในช่วงนี้นะครับ มีหนังเข้าฉายด้วย เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาขึ้นไป กราบพระด้านในพระอุโบสถนะครับ ตอนนี้ดูรอบๆไปก่อน ก็ยังคงงดงามเหมือนเช่นเคยครับ เป็นงานศิลปะร่วมสมัยนะครับ ประดับด้วยเครื่อง เบญจรงค์นะครับ นี่คือด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ งดงามมาก ก็มีการบูรณะอยู่เป็น ระยะระยะนะครับ และก็จะมีการบูรณะใหญ่ ผมถามช่างนะนี่ข้อมูลจาก ช่างเลยนะครับว่า หลังจากที่มีการ ซ่อม มีการสร้างของวิหารเสร็จแล้วก็จะมาดูแลเรื่องของพระอุโบสถตรงนี้แหละครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับ นี่มีสอหอด้วยนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับ กิจกรรมภายในวัดมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มี พุทธศาสนิกชนมาทำบุญกัน เต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมรอบๆก่อนนะครับ มีมนุษย์ค้างคาวนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมี ประติมากรรมปูนปั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฤาษีเป็นยักษ์ เป็นตัวละครต่างๆ อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ เป็นอะไรที่ แปลกมากๆนะฮะ เป็น งานศิลปะนานาชาติร่วมสมัยครับ ประดับด้วยเครื่องถ้วยเบญจรงค์ ด้านใน ก็งดงามไม่แพ้กันครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ตอนนี้ด้านนอกก็นักท่องเที่ยว ก็มาอยู่ เป็นระยะระยะนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะดู มี สีสันมีชีวิตชีวานิดนึง น้ำฝนก็ช่วยชำระล้าง พวกฝุ่นละอองออกไปครับ เราจะเห็น ความสวยของ เครื่องเบญจรงค์และก็ปูน ที่เป็นสีขาวนะครับ ที่ใช้ปั้น เดี๋ยวผมพาไปกราบพระด้านในนะครับ ก่อนจะเข้าไปด้านในดูความงดงาม ด้านนอกกันก่อนครับ เป็นวัดไทยหนึ่งเดียวนะครับ ที่ไหน ไม่มีนะครับ มีที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวผมพาเข้าไปภายในพระอุโบสถนะครับ ด้านในอาจจะ งดใช้เสียงนะครับ เพราะว่า มี นักท่องเที่ยวกำลัง กราบพระกันอยู่ครับ เราไปด้านในครับ
สัพพโรคานิมุตโตสัพพสังฆาปริโตสัพพเวรมติคันโตนิพุตโตนตุวังภวสัพเพติโยสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสัพเพพุทธา รัปตาปเจก
หลังจากที่ผมเข้าไป กราบพระขอพร ด้านในพระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว เรามาชมกันต่อกับ งาน ศิลปะที่งดงามนะครับ งานประติมากรรมที่งดงาม ที่อยู่ตรงหน้าก็คือ วิหารนะครับ งดงามมากๆเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราชมรอบๆกันก่อน ก็จะมี ทีมช่างที่กำลัง ทำการ ประดับเครื่องถ้วยเบญจรงค์ อยู่ตามเสาตามผนังของอาคารรวมถึงหน้าต่างด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุด เราจะไม่ได้เห็นช่างทำงานนะครับปกติผม มาที่นี่ก็ยังได้พูดคุยกับ พี่ๆช่างที่ทำงานกันอยู่ ก็ค่อนข้าง จะคุ้นเคยนะครับกับช่าง บางท่านบางคน ก็ได้ข้อมูลพอสมควรครับ งดงามมากๆ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามาชมกันนะครับ เป็นงาน ประติมากรรม ปูนปั้นประดับเครื่องถ้วยเบญจรงค์ ต้องบอกว่าสวยงาม ไม่เหมือน ที่ไหนเลยละครับ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นเองที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็จะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ จะมี เทวดานางฟ้าฤาษี ยักษ์มารมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ประดับลวดลายงานศิลปะ เดี๋ยวเดินชมด้านหน้าก่อนนะครับ มี หินสีต่างๆนะครับ มีเครื่องถ้วยเบญจรงค์ ผมเคยถาม ช่างที่ทำงานที่นี่นะครับ โดยเฉพาะของวิหารหลังนี้นะ ตรงนี้ครับ จะ เป็น เครื่องถ้วยเบญจรงค์แล้วนำมาทำให้ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วมาประดับนะ ชิ้นหนึ่งก็ มีมูลค่าหลายตังค์เลยทีเดียวครับ สวยงามมากดู โดยเฉพาะตรงนี้สิครับ สวยมากครับ ลวดลายวิจิตรงดงามมากๆเลยครับ อ๋อด้านในยังมี ทีมช่างยัง ทำการทำงานอยู่ด้านในเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวดูทางด้านขวาอีกนิดนึง ดูลวดลายตัวการ์ตูนมีชีวิตชีวามากๆเลย นี่ฝีมือช่างไทยโดยแท้เลยครับ บางท่านบางคนนี่อยู่แถวแถวเพชรบุรีแถว นครปฐม นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน นักท่องเที่ยวมาทั้งวันเลยครับ ยิ่งช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ จะมีชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ โด่งดังมากๆเลยนะครับ วัดปริวาสราชสงคราม เป็นที่รู้จัก ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ด้านในของ วิหารนะครับในวิหารก็จะเป็น หลวงพ่อเพชรนะครับ ส่วน ภายในพระอุโบสถก็จะเป็นหลวงพ่อสุโขทัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์แล้วครับ ในส่วนของศาลาการประเรียน ที่อยู่ด้านนอกก็จะมีรูปปั้นของ อดีตนายกรัฐมนตรี และก็ นักกีฬาฟุตบอล ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เดวิดเบคแฮมนะครับ อยู่ที่ฐานซุกชี ภายในศาลาการประเรียน หลายครั้งบ่อยครั้งมากๆ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ทราบข่าว ก็จะตามมาชมนะครับ ตามมาชมตามมาดูว่าเดวิดเบคแฮมนั้นเขาปั้นไว้ที่ไหน ใครที่ยังไม่เคยมา แล้วอยากจะชม ต้องไป ที่ศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็ไป ไหว้พระทำบุญอยู่บริเวณริมน้ำด้วยมีจุดทำบุญเยอะแยะมากมายเลยครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ พระอุโบสถนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ วิหารเลยครับนี่ครับวิหารก็กำลัง มีการซ่อมมีการสร้างกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ เพราะงานแต่ละชิ้นแต่ละ ส่วนนะใช้เวลานานมาก เสาแต่ละต้นที่ มีการประดับตกแต่ง ถ้วยเบญจรงค์นะครับ เครื่องเบญจรงค์นี่ ต้นหนึ่งผมเคยถามพี่ๆ ที่ทำงานอยู่นั้น น่าจะประมาณ ต้นละประมาณ3 เดือนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คลิปเก่าผมเคยลงเอาไว้นะครับ เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทน งานต้องใช้ความปราณีตใจเย็นเป็นอย่างมากครับ กว่าจะได้งานแต่ละชิ้นแต่ละอันมานี่ เรียกว่าใช้เวลานานมากๆ การลงทุนก็ใช่น้อยครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะไปที่ศาลาการประเรียนและไปท่าน้ำครับ เราเดินไปด้วยกันครับ ด้านซ้ายนี้ก็เป็น เจดีย์นะครับ นี่ทางด้านนี้เป็นศิลปะแบบ จีน ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นศิลปะแบบไทยๆนะครับ ยังไม่เสร็จนะ ผมก็ตามงานที่นี่พอสมควรนะครับ เสร็จเมื่อไหร่จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมกัน งานปราณีตมากๆนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่ นู้นเลยครับ ศาลาเจ้าคุณนะฮะ ส่วนเห็นหลังคาสีน้ำเงินนี้ก็เป็นศาลาการเปรียญด้านบนนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน แล้วก็มีเดวิดเบคแฮมนะครับ ที่ศาลซุกฉีนะ รถเยอะมากครับ เป็นวัดเก่าแก่ มากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้ว เดี๋ยวเดินไป กราบพระกันครับ เข้ามาแล้วครับ นักท่องเที่ยวมาทำบุญกันเยอะเลยครับ มีซื้อดอกไม้ธูปเทียนร่วมทำบุญตรงนี้นะครับ ร่วมทำบุญตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไป นู่นนะครับ ไหว้พระด้านในไปขอพรด้านในนู้นครับ ดีมากเลย มีร่วม การสร้าง มีต้นผ้าป่าด้วยนะครับ ส่วนถ้าจะขึ้นไปที่ดูเดวิดเบคแฮมต้องขึ้นไปด้านบนทางด้านซ้ายมือนะ วันนี้ไม่เปิด ขออนุญาตไม่ขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็เป็น ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวไปริมน้ำกัน บรรยากาศดีริมน้ำนี่มีปล่อยนกปล่อยปลาด้วย มีไอติมริมน้ำนะครับ มีไอติมด้วย โอ้ มีของกิน เยอะเลย บรรยากาศ ตรงนี้ดีนะ มีพระพิฆเนศด้วย ตรงนี้เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เห็นสะพานภูมิพลอยู่ ตรงนู้นนะครับ โอ้ มีของกิน น่าจะอร่อยครับ คนเยอะเลย มี จุดปล่อยปลาด้วย ปลาเยอะเลยครับ นู่น นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็คนมาทำบุญก็เยอะครับ ตรงนี้เป็นอุทยาน มัจฉาวังปลา เดี๋ยวลองเดินไปดูบรรยากาศริมน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งก็นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ปูปลาเยอะแยะเลย เป็นจุดปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ปลาเยอะมาก เป็นเขตอภัยทานด้วยครับ ปลาเยอะนกก็เยอะด้วยครับ เห็นไกลๆเป็นสะพานแขวนนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็น พระประแดง นี่สะพานภูมิพล ปลาเยอะมาก บรรยากาศดีดีครับ